สวัสดีเจ้า FC ทุกคน สวัสดีเพื่อนชาวเฟซบุ๊กเรียวนะคะ วันนี้ก็มาเที่ยวสวนกันอีกแล้วนะคะทุกคน ทุกคนเห็นทะเลหมอกไหมคะ เห็นไหมคะ ทะเลหมอก ภูเขาสวยงามนะคะ นู่น ฝนเพิ่งตก แดดกำลังจะออกนะคะทุกคน ก็มาเดินเล่นๆ ในสวนนะคะ มาดูเห็ดดูหอน มาผ่อเห็ดผ่อหอนกั๋นเน่อเจ้า เหมือนจะเจอเห็ดหูหนูนะคน เห็ดหูหนูที่ขอนไม้นะจ๊ะ วันนี้ฝ้ายก็ใส่ส้นสูงมาสวนแหมกำอยู่เน่อ บ่ได้ตั้งใจ๋มาเลยนะคะ ถ้าตั้งใจ๋มาจะจัดเต็ม นี่เพื่อนๆ ดูหันก่อ ขอนเห็ดหูหนูนะเจ้า เยอะมากมายเลย นี่นะเจ้า เพื่อนๆ เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหูหนูนะเจ้า กินได้นะคะ เห็ดหูหนูกินได้นะ เอาแก๋งนะเจ้า เอาแก๋งใส่ผักละอร่อยมากนะคะ นี่นะคะ มันจะออกอยู่หลายขอนอยู่นะเจ้าในสวน จะเก็บไปให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าน้องเขาก่ำลังจะออกนี่ หันก่อ นี่ นี่ นิ่วๆ น้อยๆ เนี่ยนะเจ้า ตั๋วเล็กๆ อย่างนี้นะคะ แต่เปิ้นก็จะออกมาเพราะว่าเป๋นเชื้อราเนาะ จะมีออกมาอยู่เนาะ เก็บไปเลย เก็บไปแก๋งนะเจ้า นี่ เก็บไปแก๋งใส่ผักละนะคะ แก๋งใส่ป๋าแห้งนะเจ้า อร่อยนะ เก็บไปเลยนะเจ้า นี่ เดี๋ยว เวลามันโดนน้ำมันก็จะป่องนะเจ้า นี่ นี่ แล้วก็จะมาเก็บเห็ดนะเจ้า ในสวนของเราเองนะคะ นี่เพื่อนๆ เห็ดหูหนู เห็ดหูหนู ไม่ใช่เห็ดหูไฮนะคะ เห็ดหูหนูนะเจ้า ผู้คนเฮือมาใจ๋ผ่อแหม นี่เพื่อนๆ ได้เมื่ออี้ละ นี่นะคะ เอาผัดก็อร่อยนะ เห็ดหูหนูนะ โอ้ย ป้อแป๋งตี้ใส่หื้อกำ นี่นะเจ้า เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูละนะคะ เห็ดหูหนู เป๋นเห็ดกินได้นะคะ เห็ดกินได้ นี่ เฮาจะไปแก๋งป๋าแห้งนะเจ้า